สวัสดีครับวันนี้แกะของดองกลับมากันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้วันหยุดนะก็เลยว่าง นี่ไงนะครับ เหลือ Dorurumon นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง Dorurumon กันว่าอือนี่ Dorurumon นะครับ ข้างในเป็นอย่างไรในราคายังติดอยู่เลยนะเก้าห้าเก้านะครับ แต่ผมซื้อจากไหนมาไม่รู้นะจำไม่ได้นะครับ ซื้อต่อจากคนอื่นนะครับ นี่นะครับ อ่า เป็นชาร์ตมอนคอร์สโฟ นี่เห็นไหมชาร์มอน อะไรเนี่ย เป็นโดลูลูแคนนอนนะครับ นะ ข้างหลังครับประมาณนี้นะครับ Dorurumon ก็เป็น Drill Burst Drill Buster แล้วก็บวกกับชาร์ตมอนนะครับ ถ้าไม้ตาย ถ้าไม่ตายมีแค่นี้อ๋อมีสามอันดิจิมอน เป็นบีดดิจิมอนนะครับ ถ้าไม่ตายมี Drill Tornado Drill Buster Drill Blader โอเค ไปแกะกล่องกันเลยอ่าเดี๋ยววางเหมือนเดิม ปิ้งมองมา นี่นะ นี่พวกนี้เถิบหน่อยอ่ะเถิบโน่น อืม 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 เหมือนไม่เถิบ โอเค แกะตรงไหนไว้วะ อ๋อ นี่ นะ ข้างในก็เหมือนเดิม เป็นกล่องพลาสติก ที่ประกอบไว้หมดแล้วนะครับ อ่า อย่างแจ่ม เรียบร้อย อ่า แต่อันนี้ไม่เหมือนเพื่อน อันนี้มีคู่มือมาให้เพื่อนๆ ไม่เห็นมีคู่มือมา อันนี้เป็นการ์ดนะครับ Dorurumon โอเค นี่เป็นคู่มือประกอบ วันนี้ขาดครึ่งตัวมาให้ โอเค เดี๋ยวผมขอดูคู่มือก่อนนะอืมอ๋อ นี่นะครับ แล้วก็ แบบนี้ ผมไม่รู้ว่าอันอื่นมันมีไหม หรือว่าเจ้าของเดิมเขาทำใบ ใบประกอบหายหรือเปล่า เออ ใบอันเนี้ยหายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสองกล่องแรกไม่มีนะ อันนี้เป็นการบวกการฟิวชั่นกับครอส เอ้ย กับชาวมอนนะครับ เป็น โดลูลูแคนนอนนะ ต่อไปอีกหน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่ง มาสิ เออ อันนี้อีกหน้าหนึ่งนะครับ ข้างบนก็คือการประกอบกันเฉยๆ ส่วนข้างล่างก็คือแปลงเป็นขา ว่าแปลงยังไงนะครับ แยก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  แล้วก็เอาท่อนบนมาบวกท่อนล่างนะ แล้วก็ชาวโตมอนก็เอาอีกงึกงึกงึกนี่ นี่ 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 อ่า นี่ก็แหกแหกแหก อ่า โอเค แล้วก็ รวมร่าง นี้ นี้ อย่างนี้ อย่างนั้น อ่า โอเค ทำอีก อี พี ไหม คนดูจะได้เยอะๆ <laughs> นี่นะครับ นี่ก็เป็นชาวมอนครอสโฟ โอเค ไปดู Dorurumon กันก่อนดีกว่า เก็บได้ เก็บนี่ เก็บนี่ นี่นะครับ อ่า Dorurumon ครอส อ๋อ ไม่ใช่ นี่ Dorurumon เฉยๆ อืม อืม เป็นของเล่นที่ไม่เคยแกะเลย อ่า โอเค มา โอ้ โคตร เรียบร้อย นี่นะครับ ก็เป็นหน้าตา ของ Dorurumon ครึ่งล่างแหะ นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ เอาไว้ใส่ขา นี้ใช่ไหม แล้วก็ขาหลัง นี่นะครับ นี่นะ เสียบก่อน วับ อ่า เรียบร้อย นี่คือ Dorurumon หนึ่งตัวยืนได้ไหม เดี๋ยวเอานี่ออก อ่า ฟึบ แย่แล้วยังเท่ป้ายลงมาดู นี่นะครับ เป็น Dorurumon ที่ ก็ประมาณนี้ Dorurumon เทียบกับ เพื่อนๆเสานี่บังไมโครโฟน นี่นะครับ นี่คือ สเกลประมาณนี้นะครับ Dorurumon นะ เป็นร่างหมาก็จะ เตี้ยหน่อย แล้วก็ชาโดมอน แล้วก็ บาริสตามอนนะครับ โอเค ขยับอะไรได้บ้าง ไปเหมือนเดิม ปิ้งลง ขยับขางอกแงกอ๋อ มันเป็น เหมือนกับว่าเป็นล็อกมันไว้นี่นะครับ ก๊อก ก๊อก อ่ะ ก๊อก ก๊อก ไปถึงไหนได้ ไปถึงนี่ ไปถึงข้างบนได้ อ่า ได้ อ่า สรุปคือ สามร้อยหกสิบ องศา ประมาณนั้น ข้างหลัง เหมือนกันน่าจะสามร้อยหกสิบเหมือนกันนะครับ สองล็อกแล้วก็ตรงเท้างอกงอกงอกอ่าประมาณนี้ ได้ประมาณนี้สามสี่โอเค เรากลับไปที่เดิมอืมแน่นอยู่ โอเค แล้วก็ หางมีไหมล็อกไหม หางไม่มีมีแค่หนึ่งกับสองหนึ่งสองโอเค อ่า หัว อ้าปากได้ไหมไม่ได้ อันนี้ ทำอะไรกับได้ไหม ไม่เห็นทำอะไรได้ ใช่ไหม สว่าน สว่าน อ๋อไม่มีแค่ทำท่าเหมือนจะจะแทงเฉย แฮ่ แฮ่นะแค่นี้ <laughs> โอเคนะครับ อ่าต่อไปเป็นการถอดประกอบเพื่อเป็นปืนใหญ่ หัวก่อน หักปะวะอ่าไม่หัก หัวจะมีสลักอยู่นี่ติดกับปืนสองอันหนึ่งสองนะครับ ถอดหัวหนึ่ง อ่าถอดข้างหลัง หนึ่งอ่าโอเค เป็นอย่างนี้ แล้วยังไงต่อดูข้อมูลก่อน ถอดสักขี้ คู่มืออ่ะนี่ครับคู่มือก็ถอดหนึ่งสองสามใช่ไหมแล้วก็ แบ่ง อันนี้อันนี้สินะ นะครับ แบ่งป้องแล้วนี้ขยับขามาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เดี๋ยว อ่ะเอานี้ก่อนนี้ ไปแบบนี้แล้วก็ขามาอย่างนี้อ่ะ อึ๊บขามานี้อ่ะนี้นะ ต่อ <coughs> ขออภัย <coughs> แยกล่างอ่าแยกล่างแบบนี้ แล้วก็ เอา อืมที่จับลง ที่จับลงเหมือนกันนะครับ <coughs> อ๋อแล้วก็เอา ตัวข้างหลัง มาเสียบ กับอันนี้ เปิดเขาให้ อ่าแน่นไหมอ่ามันมีทำให้แน่นอยู่ เรียบร้อย นี่นะครับ อ๋อเข้าไปสิลูก โอ้ยเนาะระวังหักเนี่ย โอ้ เฟิบอ๋อมันมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นบ่ นี่เป็นร่องนี่ ไป อ่าเรียบร้อย เปิกเขาให้ อารมณ์ประมาณนี้ นี่ลงมาดูเออนี่มันซากศพ นี่ครับอารมณ์เป็นแบบนี้ ปืน Dorurumon นี่นะ อย่างนี้ แล้วเราก็จะเอาชาวตูมอนเข้าไปนะครับ วางยังไงได้ วางอย่างนี้ ไม่ได้ วางไปก่อน ขออภัยกับมุมกล้อง โอเค Dorurumon ทำท่านี้งิงง งิงง อ๋อ นี่นะ ทำท่านี้ แล้วก็ขยับแขนเป็นแบบนี้ โอ้โห ขยับอย่างยาก อันตรายโคตร อ่า โอ้โห จะหักแทนเนี่ย อ่า โอเค ได้แล้ว ทำท่าเหมือนจับนม อ่า นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ยัดเข้าไป ปึก เถิบหน่อยพี่น้อง ผมมาแล้ว ขอใช้สองมือนะ อ่ะ ไปใหม่ ปึก ก็ทำท่าเหมือนจับแต่คงไม่จับจริงหรอก อ่า อารมณ์ประมาณนี้ อ่า ไปดู ชึบ นี่นะครับ Dorurumon แคนนอน โดรูรุแคนนอนนะครับ โอ้โคตรเท่ครับผม ไง present อย่างนี้ โดรูรุแคนนอน ชิง โอ้ โอเค เดี๋ยวเรากลับร่างเดิมกันก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าก็ค่อยประกอบรวมดีกว่านะ โอเค งั้นวันนี้ แปลงร่างกลับก่อน เนี่ย ไปชาร์มอนออกมาที่งง นี่พับแขนใช่ไหมครับ แขนมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็พับกลับอย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ นี่โอเค ต่อมา Dorurumon ก็ถอดขาออกสลัก ปึกหนึ่ง ปึกสองครับ แล้วก็เอาที่จับขึ้นขึ้นแล้วก็ประกอบเหมือนเดิม อ่า แค่นี้ แล้วก็เอาหัวใส่นะ โอ้ อ้อ มีอันนี้ทำอะไรได้ อ๋อ ไม่รู้ อ๋อ หัวขยับได้ โอเค แสดงว่าหัวมันลงได้ไหม ลงไม่ได้ พอมีอันนี้ลงไม่ได้ พอใส่หัวแล้วขยับไม่ได้ แล้วก็อันนี้ หนึ่ง หนึ่ง อ่า แล้วก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ๋อ แสดงว่าลงอีกขั้นหนึ่ง อ่า โอเค ไป ไปข้างล่าง ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ก็ คราวนี้ก็ action ไม่มี action ชิง ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย